เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา เราก็ได้เข้าเมืองเพื่อมาชมพลุเพื่อเฉลิมฉลองงาน Kentucky Derby Day ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้มาเดินเล่นแถว downtown เมืองลุยวิลตึกก็จะเป็นตึกสูงๆนะคะ ต่างจากแถวบ้านเรามาก วันนี้ผู้คนก็จะคึกคักหน่อยค่ะ นี่เป็นสนามบาสเกตบอลที่ใหญ่มากของลุยวิลตอนนี้ผู้คนจำนวนมากก็เดินไปบริเวณริมแม่น้ำค่ะ เราก็เดินมาถึงบริเวณริมแม่น้ำโอไฮโอ ตรงสะพานเหลืองๆนะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำไปยังรัฐอินเดียนา บริเวณนี้ผู้คนจะหนาแน่นมาก มีการแสดงโชว์ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ผู้คนก็จะหนาแน่นมาจับจองที่กันค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดชมที่ดีที่สุดค่ะ อยู่ใกล้สะพานมากเลย หนาแน่นมากๆ เราสองคนก็เดินกันต่อเพื่อหาจุดชมแต่คนเยอะมากเลย บริเวณนี้ค่ะ เป็นจุดชมพลุที่ดีที่สุด จึงมีผู้คนมาจับจองที่นั่งนะคะ ด้วยเก้าอี้ผ้าหิ้วกันมา แล้วก็มากางมาจองที่กัน มีการแสดงโชว์ของกองทัพอากาศสหรัฐ แล้วก็มีการโชว์ของเครื่องบิน เอฟ สิบหก จากนั้นก็เดินต่อไปที่สนามเบสบอล ข้างในมีการจัดคอนเสิร์ต เราก็ซื้อบัตรเข้ามาคนละ ห้าสิบ เหรียญเพื่อมารอชมพลุตอนดึก ในนี้คนไม่หนาแน่นค่ะ ก่อนเริ่มจะมีการแสดงโดรนเพื่อแสดงสัญลักษณ์ของงาน Kentucky Derby Day ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี อันนี้แผนที่อเมริกา แผนที่รัฐเคนทักกี้ แล้วก็เป็นชื่อเมืองของเรานะคะ หลุยวิล แล้ว week หน้าค่ะ ก็จะมีงานแสดงของบอลลูนเพื่อเฉลิมฉลองงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเช่นกันค่ะ เมื่อชมพลุเสร็จเรากลายเป็นผู้ประสบภัยทันที อากาศหนาวมากๆ และต้องเดินกลับไปที่รถไกลมากๆเลยค่ะ แต่เรายังไม่เข็ด วันนี้เรากลับมาที่เดิมบริเวณริมแม่น้ำโอไฮโอ downtown เพื่อมาชมการแสดงบอลลูนอากาศดีมากๆเลย เรามานั่งรอตั้งแต่บอลลูนลูกแรกกำลังขึ้นเลย จากนั้นก็มีสีสันสดใสขึ้นมาอีกมากมาย เราสองคนจะทำคลิปรีวิวเมืองลุยวิลเคนทักกี้มาให้ชมกันอีกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ช่อง Arie all right สะใภ้เคนทักกี้นะคะ ขอบคุณค่ะ